ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกสาเหตุว่าทำไม ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกสาเหตุว่าทำไมเอ่อไปขี้เหร่กับคุณเหนือที่อยู่ในคลิปอ่าเดี๋ยวคุณเหนือที่ถ้าใครไม่รู้จักนะผมก็คือไอเหนืออ่ะที่ผมก็บอกไว้แล้วนะเดี๋ยวก็น่าจะเห็นหน้าไอเหนือในคลิปวอกไปทัศนศึกษานะเออนั่นนะครับไอเหนือหรือก็คือไอตัวละครสีม่วงๆที่ผมที่ผมเล่นกับมันในด่านรถไฟแหละ คือสาเหตุที่มันคือที่สองคนนี้จะไม่มาคือมันขี้เกียจนะทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปสมัครงานเข้าไปทำงานกันเลยดีกว่า นี่มีกัปตันมาขายด้วยเว้ย ว่าทำไมกัปตันแม่งเมาเลยวะ <laughs> กัปตันแม่งเมากัญชานะฮะ ไหน เอ้ยไอ้หนูนายเป็นลูกเจ้าคนใหม่เหรอยังก็เถอะฉันไม่สนใจหรอก ขึ้นไปซะ โอ้โห สุดจัดเลยครับผม เอาละตอนนี้คือเรามาแล้วโอ้โหเพื่อนลอยเลยคืนที่หนึ่งปลาตาย
ยินดีต้อนรับสู่การทำงานคืนแรกในเรือสำราญนี่นะ เอ่อ นายจะต้องทำงานบนเรือนี้เนี่ยเป็นเวลาสี่วันเพราะฉันต้องการให้นายเฝ้ายามตอนกลางคืน
อะไรวะ
เอาล่ะ ก่อนอื่นเนี่ยฉันจะต้องให้นายเนี่ยไปเปิดกล้องทั้งหมดก่อนติดติดตามกล้องมาเลย
ทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมเออผมถึงพูดไม่ตรงกับไอ้อันเนี้ย ไอ้อะไรวะ ที่เขาเรียกว่าไงนะไอ้คำแปลเพราะว่าไงรู้ไหมถ้าผมพูดตามนั้นไปอ่ะอาจจะทำให้ทุกคนงงได้นะครับอาจจะงงได้แหละ ผมก็เลยพูดเป็นอันนี้นะผมเขาเรียกว่าไงวะ พูดเป็นแบบเอาตามที่ผมเข้าใจไปเลยมีหน้ากากผีอีกแล้ว อ่าเมื่อกี้นะครับมันผมจะเห็นแมปใหม่นะเป็นทำงานกะดึกแบบใหม่ อ่าเป็นอันใหม่เลยก็คือ The Bakery Experience นะก็คือประสบการณ์ในร้าน
เยี่ยมเลย ฉันต้องการให้นายตรวจสอบกล้องเดี๋ยวนี้
ร้านขนมปังเรียบร้อยครับออกแล้ว เพ่นหนีนะครับเจ้านี้ นี่ไงก็ นี่ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันดีกว่านะว่าเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยอ๋อเสียงให้ปลดครบ เปิดเสียงหน่อยดีกว่า นั่นอะไรนะเสียงเหมือนว่าจะมาจากด้านหลังเลยนะ เออก็น่าจะเป็นอย่างนั้นจริงแหละนะครับทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรอยู่ด้านหลังนะครับ อือหือ โอเคนะทุกคนถ้ามี walk one พิเศษหรือแบบครูพาไปนอกสถานที่นี้ก็คือ ผมอาจจะพาทุกคนไปดูด้วยนะ ว้าว นี่มัน เฮ้ย แล้วปลาไปตายอยู่บนดาดฟ้าได้ยังไงเนี่ย เออ แต่ช่างมันเถอะนะผม เดี๋ยวเราจะไปที่ห้องนิรภัยเพื่อรายงานตัว เฮ้ย รายงานว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะ เอาเลย เฮ้ มีปลาตายอยู่บนเรือน่ะ เราอนุญาตให้คนตกปลาได้ด้วยเหรอ
ก็ไม่นะ มันผิดกฎหมายท้องทะเลด้วยซ้ำ
โอ้โห โอ้ มันช่างแปลกเหลือเกินนะเนี่ย
เอางี้นายแค่เอาเอ็ดปลาเนี่ยไปใส่ในตู้เย็น
แล้วก็ ช่างมันเถอะ ไม่อ่านดีกว่า คำแปลมันแปลแปลกๆนะทุกคน ก็อาจจะอ่านเฉพาะที่เข้าใจนะ ถ้าผมไม่เข้าใจผมก็ไม่อ่านนะทุกคน ไม่เป็นไร อันเนี้ย เดี๋ยววันที่สี่วันที่สามเดี๋ยวค่อยจับมา แม่ดิ ช่างมันเถอะ น่าขยะแขยง ฉันสงสัยว่ามันไปตายอยู่ที่บนท้องเรือได้ไง เดี๋ยวหลังจากจบงานเดี๋ยวฉันจะเอาแกไปย่างกิน เอาละ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ย เราจะต้อง อืม ตรวจสอบกล้องก่อน ไหนดูสิ ฟึบ อุ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมันถึงมีเลือดเนี่ย เยอะมากมายขนาดนี้ล่ะ มากกว่าเมื่อกี้อีก ฉันคิดว่าฉันควรจะเอาไม้ถูพื้นไปเช็ดมันนะ ไม้ถูพื้นเหรอ ไม้ถูพื้นอยู่ไหนอะ คือ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราถ้ามีทัศนศึกษาตอน เอ่อ หลายปีเลยแหละ กว่าจะถึงนะผม ตอนกูจบ ตอนกูใกล้ๆจบมสี่นู่นแหละ แต่ตอนนี้ยังมสามอยู่ เหลืออีกสองสามสี่ปีเลยแหละ นะครับผม ซึ่งมันนานมากๆ มันนานจริงนะทุกคน กว่าอันเนี้ยโคตรนานอะ และนี่ก็เป็นคลิปแรกนะผมที่ผมจะถ่าย คือคลิปแรกเลยเนี่ย เพราะว่าต่อไป เสียงเรือจะดังเลย เสียงเรือจะดังเลยขนาดนั้นนะ ใครสนล่ะ มันดึกแล้วด้วยซ้ำ ฉันควรที่จะนอน เออว่ารีบนอนได้เลยดูดิฟ้าครึ้มเลย ฟ้าแม่งครึ้มเลยนะผม โอ้โหดู คืนที่สองคำเตือน เออ อาหอย อะไรอาหอยวะ
ทำได้ดีมากเมื่อคืนนี้ เกี่ยวแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับปลาที่ตายเมื่อคืนนี้ด้วย
อะไรคืออาหอยวะ
ฉันคิดว่าเรือน่าจะชนมันตายนะ
เออ
You check again. ไม่แน่ใจ นายช่วยตรวจสอบกล้องอีกครั้งได้ไหม ขอบคุณ
ไหนอะเครื่องหมายไม่มีเครื่องหมายขึ้นมา เอ้าไปที่ด้านหลังเรือ อ้าวโอ้ my god นี่ขนาดวันที่สองเนี่ยกูตื่นสายไปได้ทำไมฟ้ามันยังมืดเหมือนเดิมเลยเฮ้ยเอ้ย ฟ้าแบบมืดเหมือนเดิมเป๊ะเลย เออ งั้นเรามาตรวจสอบด้านหลังเรือกันครับคุณผู้ชมปึ๊บ นี่มันอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยนี่มันคนหน้าทำต้มยำกุ้งเหรอ เฮ้ยไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่เลย นี่อันนี้หรือเปล่าอะไรวะ อ๋อนี่ไงอันนี้ อันนี้อันไหนไม่รู้เอ๊ะ ชั้นสั่นไม้ไม่ต้องไปอ่านมันว่าสั่นชั้นไม้เนี่ย นี่มันไม่ใช่โน้ตธรรมดาที่มีตัวอักษรทั่วไป มันคืออารยธรรมโบราณ อ๋ออารยธรรมโบราณเหรอ
กลับไปทำงานได้แล้ว มันยังไม่ใช่เวลาอ่าน อะไรนะตอนเนี้ย
ทุกคนคืออย่างที่บอกนะคือผมจะอ่านเฉพาะที่ผมเข้าใจนะ อ่านเฉพาะที่เข้าใจอ่ะ ก็เลยแบบอ่านทีมันอาจจะไม่เหมือนคำแปลนะครับผม แล้วกูก็จะทำงี้ไปเรื่อยๆแหละ อืมคืออย่างที่บอกก็คือตอนตอนนี้แบบโปรแกรม โอ บี เอส คือตอนนี้อันนี้คือผมรีเซ็ต Windows ใหม่เนี่ยอ่า ก็เลยจะใช้โปรแกรมที่ไม่ใช่ โอ บี เอส นะครับ แต่ก็รอหน่อยนะ เฮ้ย
แก แกกล้าดีไง ถึงมาแล่นเรือในท้องทะเลนี้ ออกไปซะนี่คือคำเตือน
เฮ้ย ชิบหายแล้ว เปิดประตูดิวะ มันเปิดไม่ได้ดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แล้วดูเพลงแม่งเล่นยาวเลยผม เพลง เพลงแม่งเล่นยาวเลย คือทุกคน เดี๋ยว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 นี่กัปตัน มันมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นแล้ว
มีอะไรเหรอ
เอ่อ มีสัตว์ประหลาดเนี่ยอยู่ในท้องทะเล เราต้อง มันต้องการให้เราออกไป ไม่งั้นเราจะตาย
นายตลกแล้ว ถ้าเราทำเช่นนั้นเราจะสูญเสียมากเราจะสูญเสียเงินเรามากเลยนะ กลับไปทำงานของนายได้แล้ว หรือฉันหรือจะให้ฉันไล่นายออก
เหลือจะเชื่อ โอ้ เรียบร้อย สัญญาณถูกตัดครับผม มันอะไรวะเนี่ย โอ้ย ดังเกินไอเสียงเนี่ย งั้นก็ คืนค่าสัญญาณนี้ครับผม ฉันควรนอนได้แล้ว มัน ทุกสิ่งอาจจะจบไป มึงดู กูนอนมาสองคืนแล้วมั้งเนี่ย กูนอนมาหลายคืนแล้วทำไมนี่มันยังฟ้ายังครึ้มอยู่เลยวะ งั้นพรุ่งนี้รอดูว่าจะครึ้มไหม คือคืนที่สาม ทะเลกำลังซุ่มอยู่ ซุ่มอะไรวะ
I'm a little disappointed from last.
ฉันผิดหวังในตัวนายเล็กน้อยนะจากเมื่อคืนนี้
Never tell me to stop my shit.
อย่าบอกให้ฉันหยุดเรือของฉัน ครั้งต่อไปนายจะต้องเดินบนกระดาน
เดินไหนในกระดานวะ แล้วกูจะเดินยังไง
Keep up the
ยังไงก็ตามทำงานต่อไป เถอะ
โอ้โห เว้นวรรคทำไมวะ เอ่อ ลาดตระเวนตามห้องเหรอ สี่ห้องครับผม อ่า โอเค อืม อืม ห้องนี้ ห้องนี้ เรียบร้อย เฮ้ย ใครโทรมาวะ ใครโทรมาวะเนี่ย สายบ้าอะไรโอ้โหฟ้าครึ้มฝนตกละมั้ง มั้งนะ ไหนไหนไหนมาแล้วครับมาแล้วครับหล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 ับ เฮ้ยอะไร
ฉันเตือนแกแล้วนะ พรุ่งนี้เรือจะจม
เอ๊ะ ได้โปรดอย่าเลย
สายเกินไปแล้ว
ทุกคนต้องตายทุกคนวิวอะไรของมึงวะ โอ้ฉันไม่สามารถบอกเจ้านายได้แม่ฉัน เขาจะไล่ฉันออกนะ นั่นแหละ ฉันจะหยุดเขาเอง ไม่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 ใช่นี่ไม่ใช่นี่ ต้องเป็นอันนี้สิ พัสดุเหรอ พัสดุนี่ไงอันที่สอง เยี่ยม จากนั้นติดสัญญาณเตือน สัญญาณเตือนภัยนะครับผมปุ๊บ ติดไปเลย อันที่สองแล้วมั้งเนี่ยอันเนี้ย เอ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จแล้วนี่วะเนี่ย อันนี้อันที่สี่แล้วเว้ย โอ้โหอันที่ห้าอยู่โคตรไกลผมอยู่ฝั่งนู้นเลยอันที่ห้า แต่ก็ต้องจำเจเดินไป โอ้โหแบบแรกนึกว่าน้ำท่วมเรือครับผมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ สัญญาณเตือนภัย เจ้านั่นอยู่ที่นี่เหรอเฮ้ย สวยเลยคุณผู้ชม ไฟดับ อันนี้อะไรเนี่ย เปิดไฟก่อน ปึ๊บ โอ้มีปลาตายขึ้นมาอีกหนึ่งตัวแล้ว โอ้ โอ้โหเยี่ยมไปเลย มีปลาตายขึ้นมาอีกหนึ่งตัวแล้วครับผม สุดยอดไปเลยไหมล่ะ มือทั้งหมดมาจากดาดฟ้านี่มันรอยตีนมันไม่ใช่มือ ใช่ใช่ใช่ดาดฟ้า โอ้ มีปลาตายเพิ่มมาอีกสามตัว กินจุกๆแน่เรา มีปลาสามตัวตายอีก สรุป อุ้ยโอ้ไม่ ฮะฮะวิ่งเหรอวิ่งไปทางไหนวะเฮ้ยโอ้โหไฟดับด้วยไอ้สัตว์เลย ไฟดับด้วย โอ้โห นี่มันผีกุยช่ายนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชีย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 ผีกุยช่ายมาแล้วว่ะเฮ้ย ผีกุยช่าย มาดิไอผีกุยช่าย เฮ้เฮ้เฮ้ไอผีกุยช่าย ฉันไม่สามารถออกไปได้ถ้าออกไปเจ้านายต้องฆ่า ฉันแน่ๆ ฉันกังวลเกี่ยวกับพรุ่งนี้ ฉันหวังว่าฉันจะสามารถหยุดเจ้านั่นได้ มั้งนะ สิ่งที่ได้ทำได้คือตอนนี้คือหลับ จนกว่าเจ้านั่นมันจะหายไป ขนาดกูแปลกูยังงงเลยเนี่ยคำแปลเนี่ย คืนที่สี่ ชีวิตหรือความตาย ไอ้ฮอยกะลาสีอะไรของมึงวะ ใครอยู่ที่นั่นอะ
วันนี้คือวันที่แกต้องตาย
ฉันต้องการโทรหาเจ้านายณบัดนี้ ถ้าฉันไม่สนแล้วฉันจะถูกไล่ออกยิ่งดีดิครูจะได้ไม่ต้องมาซวย โทรหาเจ้านายหาเจ้านายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจ้านายเลย หัวหน้า เจ้านาย เฮ้ยเสียงเกี้ยแล้วเนี่ย อ้าวเรียบร้อยพี่น้อง เวลาของแกก็จะหมดแล้ว มีหน้ากากผีตรงนี้ด้วยโอ้ไม่ เจ้านายกูตุยแล้ว ไม่ได้ละ
เดี๋ยวเสร็จยัง
โอ้ย โอเค โอเคตั้งค่าเรือได้ได้ได้
เร็วเร็วเร็ว
ตั้งค่าเรือตั้งค่าเรือตั้งค่าเรือ ตั้งค่าเรือเลยเร็วเร็วเร็ว ตั้งค่าเรือเลย ตั้งค่าเรือ ตั้งค่าเรือใช่ เปิดฝาเรือนะผมติดตั้งเรือชูชีพ ปึ๊บ ตั้งเรือผม อ่าเรียบร้อยตอนต่อไปฉันต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกอย่างใช่ต้องเตรียมพร้อมไว้ไม่งั้นซวย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันต้องติดต่อเพื่อขอความช่วยเหลือโดยใช้เรดาร์ อ้าว แล้วมาพูดอะไรตอนนี้วะ มาพูดอะไรตอนที่กูอยู่ตรงนี้แล้วพี่น้อง พูดอะไรตอนที่อยู่หน้าหน้าประตูแล้วโอ้ยหนอ อ่ะ เฮ้ย นี่ เรดาร์มันเสียนี่หว่า ฉันต้องถูกสังหารแน่เลย เวลาของแกใกล้จะหมดแล้วนะ เออ รู้แล้วนะ เออ ชอบไปสนิมเลย เอาละ ฉันจะคว้าปืนในที่มันล็อกอะ ในฟิลอะไรวะ แปลก็แปลไม่หมด โอ้โห นี่นี่ผู้ชมนี่นี่นี่ปืนนี่นี่เจอละ มันจะเป็นที่ล็อกไว้นะผม เปิดออกมาเลย ปึ๊บ ใช้ปืนนะผม ปืนเหมือนปืนของเล่นเลยเว้ย ปืนปืนของเล่นเลย ฉันต้องจำเป็นต้องแจ้งให้ผู้โดยสารทราบ ใช้ลิฟต์เพื่อไปที่ห้อง
ด้านนอกหรือเปล่า หนูไม่เห็นจริงๆเนี่ยหนูสาบานเลย
โอเค จังหวะนี้แหละเราจะมาทำการขึ้นลิฟต์กันทุกคน ปึ๊บ อุ้ย อยู่ดีเหมือนกระโดดทะลุเพดานลงมา เคาะประตูเรียกผู้โดยสาร เฮ้ย ผู้โดยสารครับ ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยเหรอ ผู้โดยสารครับ เอ๊ะ ประตูนี้มันไม่ยอมเปิดอ่ะ งั้นก็ต้องต้องเตะประตูแหละ ไปพังประตูเว้ย อุ้ย เอ๊ะ มันไม่มี
ฉันได้ฆ่าทุกคนไปแล้วล่ะ หน้าของแก หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ฉันจะไปหาแกแล้วฉันจะทำให้เรื่องนี้จบ
เอาไงดีอะพยายามวิ่งกับ พยายามที่จะ พยายามวิ่งกับต่อสู้เจ้านั่น เอาต่อสู้เจ้านั่นเลย เราไม่กลัวเว้ย เรามีปืนกับไอติมสปังบ๊อบ ไอติมสปังบ๊อบด้วย ไม่น่าเกลียดเลย อุ๊ย มาอยู่ไหนวะเนี่ย ปืนอะไรวะ ขอเริ่มยิงหน่อย ชีดปืนเลเซอร์ ปึ้งเขาให้ หัวเต็มเต็ม headshot เลยทีเดียว เราสามารถฆ่าเจ้านั้นได้แล้ว เอ้ย และในที่สุดเนี่ย เราก็สามารถฆ่าเจ้านั่นได้แล้วนะครับคุณผู้ชม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย